สวัสดีจ้าคุณเทีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party ซึ่งอยู่ในเซิร์ฟดินแดนแฟชั่นนะคะ ก็ไม่ได้เจอพี่เทียลงคลิปมาหลายวันเลยเนาะเออก็เพราะว่าช่วงนี้เนาะพี่เทียกับบอลเนี่ยก็ก็ไปทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าโรงงานเขาไม่ได้มีวันหยุดให้พี่เทียนะคะ ตอนนี้พี่เทียก็กำลังจะปั่นเงิน แล้วทำไมพี่เทียเนี่ยจะกลับมาอัพคลิปต่อไหมก็คืออัพเฉพาะช่วงที่พี่เทียว่างนะคะ ถามว่ามีคลิปที่พี่เทียดองไว้อยู่หรือเปล่า ก็มีคลิปที่ก็คิดว่ากำลังจะทำแต่ว่านั่นแหละ มันก็ต้องใช้เวลาอัดแล้วก็ตัดต่ออะไรนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าคือแบบไม่มีเวลาเลยจริงๆ เพราะว่าพี่เทียก็ไปทำงานแล้วก็นั่นแหละลงโอทีเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมปั่นเงินกัน นั่นแหละ โห ช่วงนี้เหรอก็หลายๆคนก็คงจะคิดว่า เอ๊ะทำไมพี่เทียหายไปเนาะอืม ก็นั่นแหละ พี่เทียทำงานนะคะ ทำงานหาเงินแล้วก็จะได้เอามาสร้างครอบครัวหรือไม่ก็ไอ้นี่นะคะ สร้างห้อง stream อะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ทำอะไรที่พี่เทียชอบนะคะ ก็คือพี่เทียชอบชอบการทำ YouTube อยู่แล้วแหละ แต่ก็นั่นแหละเนาะ เราก็ อืม ไปถ้าชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพี่เทียก็จะมาบ่นให้ฟังว่า เออ มันมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ก็พักนี้ใครที่ซิปมาหาพี่เทียเนี่ย พี่เทียก็จะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคะ คือแบบ เอ๊ะทำไมพี่เทียหนูทักพี่เทียไปแล้วประมาณ สองสามวันเนี่ย พี่เทียยังไม่เห็นตอบหนูเลยทำไมนะ อืม ก็คือพี่เทียเหนื่อย พี่เทียแบบถึงแบบหัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้เข้าใจว่าเออตอนเนี้ยพี่เทียก็ยังเหนื่อยอยู่เลย พี่เทียแบบว่าอากาศไม่ค่อยดีไม่ค่อยอะไรเงี้ย พี่เทียกินยาแล้ว แล้วก็ว่าจะเตรียมไปพักแล้วเนี่ย ขณะนี้ตอนที่พี่เทียกำลังให้เสียงภาษาไทยโดยยายเทียอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เวลาประมาณสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีก็นั่นแหละ ถามว่ามันเป็นเวลาที่อยากจะนอนกันหรือเปล่าก็นั่นแหละเนาะ อาจจะมีเสียงอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่เทียก็กำลังหาดูคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเรื่อยๆในการที่พี่เทียเนี่ย นั่นแหละ อืม เอ๊ะทำไมพี่เทียถึงทำอะไรแบบนี้ได้ใช่ปะก็นั่นแหละก็ก็มันเป็นความสามารถของพี่เทียอย่างหนึ่งก็คือพี่เทียก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดได้ไปเรื่อยๆอะเนาะอืม ก็สุ่มไปพูดไปหาอะไรดูไปก็ว่ากันไปนะคะ เออพี่เทียก็คือแบบ อืม พี่เทียจะเทพเกินไปแล้ว เออ นั่นแหละ ก็อย่าให้เข้าใจ แต่ก็มันมันก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะพี่เทียใส่เสียงทีหลังไง เออ อันนี้คลิปมันก็พี่เทียอัดไว้แล้ว ตั้งตั้งนมตั้งนานแล้ว เออ <laughs> แล้วพี่เทียก็มาให้เสียงทีหลังนั่นแหละนะคะ สำหรับตัวหนูที่แบบว่า โอ้ยพี่เทีย พี่เทียดูเหมือนว่างนะ เปล่า พี่เทียไม่ได้ว่าง พี่เทียนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> พี่เทียเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย แล้วก็นั่งมาทำ YouTube ไปด้วย นู่นนี่นั่น แล้วก็ บางครั้งนี่ก็ไปนู่นนี่นั่น อู้ ไปหลายที่ แล้วนู่นนี่นั่นของพี่เทียคืออะไร พี่เทียก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่านู่นนี่นั่นของพี่นี่ก็คืออะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยนั่นแหละ แต่ถ้า ถ้าไม่เหนื่อยมันก็ไม่ได้เงินน่ะเนาะ อืม นั่นแหละ ณ ตอนนี้ถามว่าพี่เทียนเหนื่อยไหม คือแบบเสียงพี่เทียนไม่ค่อยมี energy เลย คือถามว่าพี่เทียนเหนื่อยไหม ก็ ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันล้ามากกว่า สภาพแบบมันล้าสะสมก็คือแบบว่า ลง โอ ที วันละทำงานวันละประมาณสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็แบบว่าตื่นแบบเนี้ยทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือแบบว่าพี่เทียก็เพิ่งเริ่มงานกับ กับพี่บอลเขาด้วยก็คือแอดมินอีกคนนึง แต่ถามว่าจะได้เจอหน้าพี่บอลเมื่อไหร่ อันนี้พี่เทียก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเออจะเจอตอนไหนหรืออะไรยังไง พี่นี้พี่เทียก็ อืม อันนี้ขออภัยล่วงหน้าเลย เพราะว่าตอนแรกอะ คอนเทนต์ในปีนี้มันจะเป็นคนละแบบคนละ feel อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่เทียแบบไม่ได้ไปทำงานนะเนาะ เออ แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะ หลังจากนี้หนึ่งปีเนาะ อาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ย อาจจะได้เห็นคลิปในสไตล์ใหม่ๆมากขึ้น หรือแบบให้พี่เทียปรับตัวกับงานให้ได้ก่อน แล้วพี่เทียถึงจะ ปรับ คอนเทนต์ที่มันตรงกับที่พี่เทียอยากจะวางให้มันถูกต้องหรือตามที่พี่เทียต้องการนะคะ เพราะฉะนั้น หนูๆก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่เทียด้วยนะคะ คือแบบฝากปั่นวิวให้พี่เทียหน่อย อืม พี่เทียจะได้มาแบบ เฮ้ย พี่เทียอยากเจอพี่เทียบ่อยๆอ่ะ เออ ฝากปั่นวิวให้พี่เทียหน่อย ไป แค่นั้นแหละ จริงๆ อยากเจอพี่เทียเหรอ อืม ปั่นวิวให้พี่เทียได้ตังค์ พี่เทียจะได้แน่ พี่เทียจะได้มีเวลามาหา อะไรนะ มาทำคลิปให้ดู อืม พี่เทียจะไม่ต้องมาทำงานนู่นนี่นั่น <laughs> โอ้ พี่เทียพูดงี้เลยอ่ะ ใช่ พูดงี้แหละ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย <laughs> แต่ก็ถามว่ามันมีเวลาพักไหม ในเวลาพักนะพี่เอาเวลาไปนอนมากกว่า วันหนึ่งนอนแค่ประมาณ หกถึงเจ็ดชั่วโมงเอง ไม่กล้าหลับบนรถอ่ะ กลับบนรถไอ้นี่ รถรับส่งพนักงานอ่ะ เพราะอะไร เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ลงเลยป่ะ วันนี้ก็รู้สึกแบบเหนื่อยๆไง พอเหนื่อยๆใช่ไหม พอ พอ พอพี่เทียนเหนื่อยๆแล้วใช่เปล่า เหนื่อยๆปุ๊บแบบมันงีบหลับไปนิดนึงอ่ะ แล้วแบบ อีกสักพักหนึ่งสะดุ้งตื่น เฮ้ย มันเลยบ้านตูแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรเงี้ย จริง ไม่มี ไม่มีใครคอยปลุก ไม่มีใครคอยนี่เลยอะ ก็แบบนั้นแหละ คือแบบอุ้ยวิถีชีวิตของพนักงานเงินเดือนก็ประมาณนี้แหละ ถ้าถามว่าพี่เทียอยากทำอะไรเหรอ พี่เทียอยากทำ YouTube พี่เทียอยากเป็นยูทูบเบอร์ หรือไม่ก็เป็นพวกเกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า อ่ะเนาะ เอาล่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดคอลเลกชันที่พี่เทียก็จะเก็บไว้นะคะ ก็จะอยู่ใน playlist ที่มีชื่อว่า อะไรนะ สุ่มชิงสมบัติของ Idol Party น่าจะประมาณนั้นเนาะ พี่เทียก็เป็นคนสร้าง playlist นั่นแหละ แต่ก็ถามว่าลืมไหม ก็ ก็ลืม ลืม ลืมเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยสร้าง playlist ชื่อว่าอะไรบ้าง เพราะเพราะว่า playlist ที่พี่เทียสร้างไว้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เพราะว่า มันจะให้ให้รองรับกับไอเนี่ย คอนเทนต์ที่พี่เทียจะสร้างนู่นนี่นั่นอะไรประมาณของปีเนี้ย แต่สรุปปีนี้แผนพัง เพราะว่าพี่เทียไปทำงานไง เออไปหาเงินแทน เอ้ยปีนี้พี่ว่าพี่จะเพิ่ม เพิ่มคนติดตามให้ได้เยอะๆซะหน่อย แต่ก็นั่นแหละนะ ที่บ้านเขากลัวพี่ไม่นี่ ที่บ้านเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่าพี่เทียทำ YouTube แต่ว่าพี่เทียก็เคยบอกนะว่าพี่เทียทำ YouTube เออ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ถามอะไรเงี้ย อืม ถามว่าเขาสนใจไหมก็สนใจอยู่ แต่ก็เออ ก็อยากทำอะไรทำเลย อยากไปไหนไปเลยอะไรเงี้ย เขาเลี้ยงแบบฟรีสไตล์อะเนาะ อืม เลี้ยงสไตล์ฝรั่งอะบ้านพี่อะ สมัยนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่ เออ จะไป จะไปเล่นไหนก็เออ ก็ ก็ไป ก็ไปตามนั้น อืม ประมาณนั้นแหละ อืม แล้วเหมือนพี่เทียเดินได้ยินเสียงอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ เสียงผ้าม่าน เสียงผ้าม่านกระทบกับถุงพลาสติกที่อยู่ข้างใต้ แล้วก็เสียงออดแอดออดแอดนั่นนี่แหละ แล้วพอมีเสียงออดแอดออดแอดนะพี่เทียก็จะไม่ค่อยหลับ แล้วพอ พอจะไม่ค่อยหลับ แล้วพอไปทำงานแล้วมันก็จะหลับ จริง หรือหนูไม่เคยเป็น อะ แล้วคือแบบว่าเขาให้เรานอนใช่ไหม เราก็ไม่อยากแบบคุณแม่ให้เราอยากให้เรานอนอ่ะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะนอนใช่ไหม แล้วพอไปโรงเรียนเราก็รู้สึกแบบว่างงเงียงงเงียใช่ไหม งงเงียงงเงียแบบนั้นแหละ อาการเดียวกันก็คือแบบว่าพวกหนูๆนี่ก็ยังแบบเออยังพอ ยังพอแบบเอ้ยครูดุอะไรเงี้ย อืม แต่ของพี่เนี่ยนอนไม่ได้นะ นอนเวลางานไม่ได้นะ มีแบบเดี๋ยวโดนหักเงินเดือนนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็ตอนนี้พี่เทียทำอะไรอยู่ก็คือ พี่เทียกำลังคิดว่าพี่เทียจะไปตัดต่อคลิปต่อไปอะไรยังไงดี เพราะว่าพี่เทียก็อัดคลิปมาเยอะไหม ก็ไม่เยอะมั้ง หรือเปล่านะ ไม่เยอะหรือเปล่านะ อ๋อ อีกอันหนึ่งก็เหลือประมาณอยู่ สองสาม คลิปที่พี่เทียยังไม่ได้ตัด แล้วก็มีคลิปที่ต้องใช้สเกลการตัดต่อใหญ่อีก ก็อีกคลิปหนึ่งนั่นแหละ โอ้ย แต่แต่แต่เอาเป็นว่าพี่เทีย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอันนี้พี่เทียค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้ามีกิจกรรมใหม่เข้ามานะ แล้วก็พี่เทีย พี่เทียเห็นว่าเออมันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เดี๋ยวพี่เทียเอาเอามาลงให้ เอามาไกด์ระบบให้นะคะ ฝากติดตามให้พี่เทียด้วย พี่เทียพูดหลายรอบแล้วหรือเปล่า น่าจะรอบที่สองแล้วฝากติดตามให้พี่เทียด้วย แล้วก็ฝากฝากปั่นวิวให้หน่อย อืม แบบจะเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย อ่ะ ปิดเสียงไว้ให้หน่อย ปิดเสียงไว้ ฝากปั่นให้หน่อย <laughs> ปิดเสียงไว้ เออ ปิดเสียงไว้ก็ได้ แบบปั่นปุ๊บ อืม ปั่นเลย อะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย เอาเหอะ พี่เทียพูดมาถึงตรงนี้ ตรงนี้แล้วใช่ไหม ก็อยู่ประมาณ สิบนาทีแล้วแหละ เดี๋ยวอีกประมาณสักแป๊บนึงพี่เทียก็จะไปพักแล้ว ถามว่าพี่เทียเนี่ยทำยังไงให้มันได้ผ่านเทคเดียวใช่ไหม ก็คือมันเป็นสไตล์ของพี่เทียอยู่แล้ว พี่เทียก็จะบ่นนู่นนี่นั่นให้ฟังอยู่แล้ว พี่เทียไปเจออะไรมา เดี๋ยวพี่เทียก็มาเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือ นั่นแหละ ในประวัติต่างๆเนี่ยถามว่ามันมีอะไรไหม มันก็อ๋อมี มีอะไรให้เล่าเยอะเลย อยากจะแบบ <laughs> อยากจะมาเล่าลงลงอ่ะแบบในเรื่องของโรงงานว่า เออ มันมันเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อยากจะเล่าเหมือนกัน เหมือนเหมือนเป็นบันทึกลับของทหารอะไรอย่างเงี้ย ของปิมคุงอะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยบันทึกลับของสาวโรงงานมา เนาะ อืม ก็เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ แต่ไม่รู้ว่าจะได้มานั่งเล่าอะไรอย่างเงี้ยเปล่า เออ อันนี้ รู้สึกพี่เทียเริ่มเหนื่อยแล้วอะ <laughs> พี่เทียรู้สึกหมด energy แล้วเนี่ย อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวพี่เทียไปแล้วใช่ไหม แบบพี่เทีย พี่เทียไปพักเถอะ ฟังถึงเนี่ย พี่เทียพักเถอะ ไม่ต้องมาพูดแล้ว ก็แบบเออ ก็อยากให้ได้ยินเสียงตลอดทั้ง สิบสอง นาทีเนี่ย เกือบเกือบสิบสาม นาทีเนี่ย อืม จะได้ให้คิดถึงกัน คิดถึงพี่กันหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละ เออว่ะ พี่เทียก็ <laughs> ลืมออนอีกเกมหนึ่งเลย ปั่นนี้หัวกิวโอนโดนย้ายไปแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้ว แต่คงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็มีคนมาดูแลกิวแทนนั่นแหละ อืม พี่เทียเป็นหัวกิวด้วยดิ ให้ตายเถอะ <laughs> อีกยี่สิบวิ อีกยี่สิบวิเดี๋ยวพี่เทียไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ฝากอืมก็กดติดตามให้พี่เทียหน่อยนะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เทียแบบเยอะๆ แบบเยอะๆ เยอะๆ เยอะมาก <laughs> จริงๆ ต้องการกำลังใจจริง ตอนเนี้ยเหนื่อยมากเลยพี่เทียไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะ